เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้แล้วนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิค หรือวิธีการที่ผมจะอัปเดตเกมของผมที่อยู่ใน Steam นะครับเพื่อนๆใครที่ดูคลิปผมในคลิปก่อนหน้านี้จะเห็นว่าผม ตั้ง network ที่ หอพักก็คือจะมีความเร็วเน็ตช้ามากก็คือสี่เมกเวลาเราอัปเดตเกมหรือว่าจะติดตั้งเกมอะไรพวกนี้นะครับ มันจะ เสียเวลานะครับก็ ผมมีวิธีอยู่วิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คือ ผมใช้วิธีนี้ นำโน้ตบุ๊กนะครับไปอัปเดตเกม Steam จุดที่มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับอัปเดตเกมพวกนี้ให้เรียบร้อย จนสำเร็จ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็มาต่ออินเทอร์เน็ตที่เป็น network ที่เป็น local นะครับเพื่อนๆ พูดง่ายๆก็คืออินเทอร์เน็ตที่อยู่ในวงเดียวกันนะครับ สำหรับเครื่อง พี ซี เครื่องนี้ผมไม่สามารถอัปเดตเกมได้นะครับเพื่อนๆผมก็เลยใช้เจ้าตัวนี้ โน้ตบุ๊กนะครับไปอัปเดตเกมที่มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เสร็จแล้วผมก็จะต่อ network ที่เป็นวงเดียวกันนะครับเป็นสายแลนนะครับเพื่อนๆอ่าวิ่งมาปูดนี่นะครับ อันนี้ จะเป็นสวิตช์ตัวแรกนะครับเพื่อนๆสวิตช์ยี่สิบสี่ตัวนี้นะครับ อ่าใช้ network วงเดียวกันนะครับจิ้มเข้าสวิตช์นะครับ อ่าอันนี้ พี ซี นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าเครื่องนะครับ อ่าที่อินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้นะครับจะต้องเป็นฝั่ง send นะครับ เมื่อผมกดอัปเดตเกม Steam จากเครื่อง พี ซี นะครับเพื่อนๆฝั่ง send ตรงนี้จะต้องส่งข้อมูลจาก Steam ออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับฝั่งนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดู สำหรับฝั่งนี้นะครับมันจะเป็นฝั่งที่เป็น Receive นะครับรับเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราเปิด Steam ขึ้นมาเลยนะครับ อ่าในตัวนี้นะครับผมก็ทำการ drop ในส่วนของ ดาวน์โหลดเกมอยู่นะครับเพื่อนๆเพื่อให้เพื่อนๆเห็นว่าอ่าตอนนี้ มันจะมีความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ กดเริ่มเลยนะครับ เรามาดูที่โน้ตบุ๊กนะครับตัวนี้นะครับ อ่า bandwidth วิ่งออกไปแล้วครับที่สองร้อยเมกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เรามาดูฝั่งรับ ฝั่งรับก็ขึ้นที่สองร้อยนะครับเพื่อนๆอ่าตรงนี้เครือข่ายนะครับใช้ความเร็วอยู่ที่สองร้อยเมกนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้ในการอัปเดตเกมทั่วๆไปนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยู่หอพักนะครับ แบบผมแบบเนี้ยก็เอาวิธีการของผมนี่นะครับ ไปปรับใช้ได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องมีเน็ตความเร็วสูงที่ หอพักเพื่อมาดาวน์โหลดไฟล์หรือว่าดาวน์โหลดเกมอะไรพวกนี้นะครับ ใครที่ใช้ Steam อยู่ก็ทำแบบผมได้เลยนะครับ ไม่เสียเวลานะครับเพื่อนๆ มีโน้ตบุ๊กเครื่องเดียวยกไปที่จุดมีอินเทอร์เน็ตก็อัปเดตอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาปล่อยในวง local ในวง local นี่นะครับจะกี่เครื่องก็ได้นะครับ ที่อยู่ในวงเดียวสามารถใช้เครื่องแม่เครื่องเดียวกันในการปล่อยไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เกมที่อัปเดตนั้น หรือว่าเกมดาวน์โหลดนั้นจะต้องเป็นเกมเกมเดียวกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับก็เอาเทคนิคเล็กๆมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ